เมียวเมียวตอนที่94ประตูยมโลกเปิดแล้ว หนานกงสื่อสีหน้าดำทะมึนแววตาคุกรุ่นราวกับเหล็กหลอมเหลวเดือดพล่านสายตาเขากวาดไปจับอยู่ที่เทพศาสตราที่วัตถุประกายสีแดงของโมรานคู่หนึ่งก่อนจะเลื่อนผ่านไปนี่คือใครเยี่ยหวังสีตอบก็คือคุณชายยศเขาสื่อเซิงแซ่โม่โม่หรือหนานกงซื่อมุ่นกิ้วคนเพิ่งเก็บมาเมื่อไม่กี่ปีก่อนผู้นั้นหนานกงซื่อเหลือบมองเยี่ยหวังชีแป๊บหนึ่งเจ้ารู้จักเขาหรือเคยพักเรือนเดียวกันที่แดนทานดอกถอหนานกงซื่อเค้นหัวเราะยันไม่รู้สื่อความหมายอะไรเพียงแต่พอเยี่ยหวังสีเห็นท่าทีตอบสนองเช่นนี้ของอีกฝ่ายใบหน้าหมดจดหล่อเหลาก็ซิดเผือดลงเล็กน้อยขนตาหลุบลงเม้มริมฝีปากเอ่ยอะไรต่อในเมื่อเขาจะรอเช่นนั้นไว้หน้าเขาก็ได้หนานกงซื่อกล่าวอายุยังน้อยจะได้ครอบครองเทพศาสตราแล้วข้าอยากเห็นนักว่าเขาเก่งกาจเพียงใดโมรานไม่ว่างจะมาใส่ใจสำนักหรูเฟิงเขาหันกายไปแขนเสื้อสะบัดพึบพับกลางสายลมคายอาคมแตกแล้วเหลือเวลาอีกไม่มากชูวันหนิงยังไม่เสร็จหรือ แควกแควกแควกกรงเล็บของลั่วเซียนเซียนกรีดผ่านม่านผ้าโปร่งริ้วแพรขาวปลิวกระจายว่อนราวกับเกล็ดหิมะชูวันหนิงรู้สึกถึงปราณโจมตีที่คุ้นเคยพุ่งเข้ามาพลันเบิกตากว้างเทียนเหวินหรือไม่อะไม่ใช่เทียนเหวินเขาประมือกับนางบนร่างนางมีพลังวิญญาณที่คล้ายเทียนเหวินอย่างยิ่งม่านในบ้านสกุลเฉินบางเบาดุจหมอกควันกักดวงวิญญาณผีร้ายตนหนึ่งเอาไว้หลังจากประมือไปกันไปกว่า10กระบวนท่าความสงสัยของชูหวันหนิงก็ค่อยๆสลายไปพลันปะติดปะต่อเชื่อมโยงรายละเอียดกระจ่างในทันทีใจสิ้นเหลียว หลัวเซียนเซียนตายไปนานแล้วแหลกสลายเป็นเถ้าถ่านครั้งนั้นนางได้อาศัยกายหยาบของผู้เรินผู้เฒ่าเฉินก่อความวุ่นวายดังนั้นจึงไม่มีเหตุผลที่จะปรากฏกายในสภาพเดิมได้ความคนลึกลับผู้นั้นนำกิ่งเหี่ยวท่อนหนึ่งของใจสิ้นหลิวมาเป็นที่ให้นางสิงสถิตชั่วคราวเพื่อหวนคืนวิญญาณหัวใจคนที่ถูกต้มอยู่ข้างนอกไอควันพวยพุ่งทองน้ำไฟดินล้วนรอไม้อย่างลั่วเซียนเซียนร่างของใจสิ้นหลิวคนผู้นั้นจะทำอะไรกันแน่หรือว่าเขาทุ่มเทความคิดจิตใจเพียงเพื่อให้ลั่วเซียนเซียนล้อมกายหยาบสำเร็จบุกเข้าสังหารเข้าไปในโลกภูตผีเพื่อได้อยู่เคียงคู่กับเฉินปู้หวนผู้ใดทำเพื่อนางได้ถึงขั้นนี้ญาติของนางล้วนตายไปนานแล้วญาติหรือญาติ ชูวันหนิงฉุกคิดขึ้นมาได้โลหิตพุ่งพล่านเขาพลันนึกถึงคำพูดหนึ่งที่ลั่วเซียนเซียนเคยบอกตนตอนที่พบนางครั้งก่อนนางมีพี่ชายคนหนึ่งหายสาบสูญไปเมื่อหลายปีก่อนหรือเป็นเขาหรือใครขวางข้าตายลั่วเซียนเซียนในร่างจริง เป็นร่างจริงแต่ชูวันหนิงเป็นร่างวิญญาณแม้พลังวิญญาณของนางจะด้อยกว่าเขาแต่เมื่อจริงประทะลวงก็ยากจะจำแนกสูงต่ำไปชั่วขณะชั่วพริบตานั้นกรงเล็บสีแดงสดของนางก็แทงมาที่หัวใจเขาอีกครั้งชูวันหนิงเกรงว่าวิญญาณจะรับความเสียหายจึงเบี่ยงหลบทันควันพลิกมือสะกดไปที่ขมับของนางเปล่าประโยชน์ลองอีกรอบก็เหมือนเดิมอาคมชำระล้างทำอะไรข้าไม่ได้นางสยะยิ้ม แงหน้ากูร้องคำรามเรียกฝูงผีดิบในตำบลไฉเตี๋ยมาจากทั่วทุกสารทิศ เจ้าพวกวิญญาณไร้ที่พึ่งจงฟังคำสั่งข้ามารวมตัวที่นี่ข้าล้างดื่มโลหิตเสียงโหยหวนหน้าสะพรึงพลันดังมาตำบลไฉเตี๋ยสับสนวุ่นวายผีดิบไร้หัวใจที่ออกอาละวาดได้ยินเสียงเรียกของนางต่างกรูกันมายังบ้านสกุลเฉินหนุนเนื่องไม่ขาดสายดังกระแสน้ำทะลังลัก กรีดเสียงแผดร้องดุดขึ้นลมครั่งชวนหนาวสถานราวกับเสียงคำรามอึ้งอนในสนามรบแผ่ก้องนับพันหลี แผ่ก้องนับพันลี้ไม่ว่าในหรือนอกข่ายอาคมล้วนได้ยินชัดเจน นอกข่ายอาคมเหล่าเซียนต่างหวาดผวาในข่ายอาคมชูวหนิงต้านศึกเพียงลำพังเขาคนเดียวกับหนึ่งวิญญาณเดียวดายร่างในชุดขาวเผชิญหน้ากับหลัวเซียนเซียนซึ่งกำลังหัวเราะอย่างบ้าคลั่งแววตาวิปริตเหี้ยมเกรียมท่ามกลางร้อยปีศาจโหยหวนที่กุมรุมเข้ามาวินยูชนเพื่อเที่ยงตรงสีหน้าไม่แปรเปลี่ยน คิ้วเข้มขึงเครียดขึงในตามนทะมึนคล้ายปกคลุมด้วยหมอกครึ้มรั่วเสียนเซียนเจ้ายังจำคำพูดที่เคยบอกกับข้าได้หรือไม่ นางคล้ายคิดไม่ถึงว่าเขาจะถามเช่นนี้จึงชะงักไปเล็กน้อยขณะที่นางถูกหันเหความสนใจชุดขาวชูวันนิ้งโบกสะบัดทะยานขึ้นเหนือเรือนสกุลเฉินรองเท้าแพรสีขาวบริสุทธิ์เหยียบยืนบนขอบกระเบื้องหลังคาไม้ฐานดำ เจ้าเคยบอกว่าเจ้าไม่เคยอยากเป็นวิญญาณร้ายและบอกว่าไม่เคยอยากทำร้ายผู้ใด เมื่อเสียงเงียบลงรอบด้านพรานบังเกิดลมพัดหวีดวิวโหมกระหน่ำชูวันหนิงเหลือบมองเห็นคลื่นผีดิบมืดฟ้ามัวดินถาโถมมาจากทุกทิศทุกทางเขาหมุนคิ้วเล็กน้อยพลัน แขนเสื้อกว้างสะบัดลมทมิฬพลัดกระโชกชายเสื้อปลิวพึบพับดุจวิญญาณลอยว่อนฉวัดเฉวียน สองมือของเขาพลันสว่างวาบด้วยประกายสีทองล่วงเกินแล้วจู่ๆต้นหลิวนับหมื่นก็พุ่งขึ้นจากพื้นโลหิตเนืองนองทั้งตำบลไฉเตี๋ยพื้นที่เต็มไปด้วยฝูงผีดิบปริแยกออกนับพันหมื่นช่องทันทีลำต้นหนาหยาบของหลิวทะลุพื้นดินขึ้นมาหลาย ขึ้นมาแล้วต้นแล้วต้นเล่าประกายสีทองเจิดจ้าไหลเวียนดุจสายโซ่นับพันหมื่นสายตรึงฝูงผีดิบที่พุ่งเข้ามา ชูวันหนิงหลับตาสนิทผมยาวปลิวสะบัดยุ่งเหยิงปิดใบหน้าที่เย็นยะเยือกดุจธารน้ำแข็งเขาเอ่ยเสียงทุ้มต่ำเทียนเวินโลงหมื่นมนุษย์เขาพลันลืมตาขึ้นในตาลุกโรดดุจสายฟ้าหลิวสีทองนับหมื่นเหล่านั้นพลันแผดแสงเจิดจ้าก้านและใบนับไม่ถ้วนแตก ยอดแยกแขนงออกมากักผีดิบที่กรีดร้องดิ้นรนเหล่านั้นไว้จากนั้นหลิวทุกต้นกระปริแยกออกเป็นช่องห่อหุ้มซากศพเหล่านั้นไว้ภายในก่อนจะปิดผนึกลงใน ทันทีลงหมื่นมนุษย์ ต้นหลิวที่ใหญ่ที่สุดพุ่งขึ้นใจกลางบ้านสกุลเฉินดุจวายุเกาทันพุ่งตามหลัวเซียนเซียนให้หลบหลีกไปมาไม่หยุดแต่หลัวเซียนเซียนในร่างนี้มาจากชิ้นส่วนของใจซินหลิวทั้งใจซินหลิวเรียนเหวินเจียนกุยล้วนเป็นส่วนหนึ่งของกันและกันเป็นพันไม้ที่โกเฉินช่างกงนำลงจากโลกเทพสู่โลกมนุษย์ชั่วขณะหนึ่งโลงหมื่นมนุษย์ของเทียนเหวินยังตามจับร่างเล็กปราดเปรียวของหลัวเซียนเซียนไม่ทันชุดคลุมแดงฉานปักลายหงทองของนางพัดตลบดุจพายุคลื่นหลิวยักษ์พุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆจนแทงทะลุข่ายอาคมทะยานสู่ชั้นฟ้า ผู้นอกข่ายอาคม ที่ตื่นตระหนกกับต้นไม้พุ่งผ่าอากาศนี้คนที่พลังวิญญาณอ่อนไม่อาจต้านทานถูกลมปราณแข็งแกร่งระดับปรมาจารย์กดข่มจนเขาอ่อนทรุดฮวบลงกับพื้น หลิวที่กลายมาจากวิญญาณเทียนเหวินงอกสูงขึ้นสูงขึ้นจนแทบจะแตะดวงจันทร์ที่ส่องกระจ่างพลังวิญญาณชูวันหนิงถูกปลดปล่อยออกมาถึงระดับที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนผู้ฝึกบำเพ็ญที่ล้อมรอบตำบลไฉเตี๋ยบ้างมีโลหิตไหลจากดวงตาบ้างแม้กระทั่งผู้ฝึกบำเพ็ญระดับนานกงซื่อก็ยังหายใจลำบากแน่นหน้าอกหัวใจเต้นรัวเช่นนี้นานกงซื่อกัดฟันยอดเขาสื่อเชิงมีบุคคลระดับนี้ผู้อาวุโสอี้เหิงหรือหลีอูซินนิ่งสงบอยู่ข้างๆถึงอย่างไรเขาก็เป็นประมุขหมู่บ้านจึงยังต้านทานได้เขากล่าวว่าคุณชายหนานกงคนผู้นี้คือฉูหวานหนิงอะไรนะภายใต้แรงกดดันหนานกงพลันตนกกรักโลหิตออกมา เป็นพระอาจารย์ฉูระประมุขน้อยอย่าเพิ่งพูดอะไรเลยท่านกระอักเลือดแล้วเห็นเขาได้รับบาดเจ็บเยี่ยหวังซียื่นมือไปสกัดสองจุดให้หนานกงซื่อ ทั้งยังถ่ายทอดพลังวิญญาณให้เขาบางส่วนด้วยไม่คิดหนานกงซื่อจะไม่รับน้ำใจสลัดอีกฝ่ายออกทันทีเช็ดเลือดบนริมฝีปากอย่างแรงอย่ามาแตะตัวข้า คุณชายยี่ให้ข้าช่วยเถิดซ่งสิวทงเป็นเบาะงามคนงามกระดูกผีเสื้อได้รับผลกระทบไม่มากนักนางเดินเข้ามาพลางมองเยี่ยหวังซีด้วยแววตาขาดกลัวขณะเสนอตัวเสียงเบาเยี่ยหวังซีกลับไม่เป็นมิตรเหมือนแรกพบนางทั้งไม่สนใจนางซ่งชิวถงถูกเขาปฏิเสธจึงหันไปมองหนานกงซื่อทั้งน้ำตาคลอหน่วยท่าทีที่หนานกงซื่อมีต่อนางนับดีนับ <laughs> ท่าทีที่โอ้ยตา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 ยท่าทีที่หนานกงซื่อมีต่อนางกลับดีกว่าตอนแรกไม่น้อยแต่เขายังเอ่ยว่าไม่ต้องให้เจ้าช่วยเพียงแค่ไม่ได้พบสหายเก่าหลายปีจึงตกใจชั่วขณะไม่ได้อ่อนแอฉะนั้นหากเจ้าว่างก็ไปดูแลคนอื่นเถอะ สหายเก่าเหรอ คนอายุต่างกันมากเลยนะ เรื่องระหว่างซ่งซีถงคุณชายทั้งสองแห่งรูเฟิงทางด้านนี้โมรานไม่ได้สังเกตเห็นรักสามเศร้าเขากลับไปอยู่ข้างล่างชูวันหนิงแล้วกำลังเงยหน้ามองวิญญาณของชูวันหนิงต่อสู้ลวดเซียนเซียนอย่างดุเดือดครั้นเห็นฝูงฝีดิบที่ถูกหลิวนับหมื่นต้นผนึกเอาไว้ก็ถึงกับสั่นระทึกควรรู้ว่าอาคมเช่นนี้แม้ใช้ในยามปกติยังสิ้นเปลืองปราณวิญญาณอย่างยิ่งนับประสาอะไรกับชูวันหนิงที่ถอดวิญญาณออกจากร่างพละกำลังของคนคนนี้ลึกล้ำยากอย่างยังคิดไม่ทันไรพันมาเสียงดังสนั่น ผ่าอากาศมากิ่งเหี่ยวแห้งของใจสินหลิวในสุดก็ไม่อาจต้านทานเทียนเหวินได้ลั่วเซียนเซียนถูกหลิวพันธนาการไว้ใต้จันเดียวดายกลางฟ้าไม่นานกิ่งและใบดกหนาก็กลืนกินร่างของนางจนมองไม่เห็นอีกหลิวยักษ์เสียดฟ้าห่อหุ้มนางไว้ในโพรงไม้ที่ปริแยกออกจากนั้นต้นไม้โบราณสูงทะลุเมฆจึงค่อยๆหดย่อลงลดต่ำลงจนมาอยู่ระดับเดียวกับต้นไม้โบราณทั่วไป ยามนี้ข่ายอาคมแตกละเอียดหมดแล้วแต่ว่าลงหมื่นมนุษย์ที่กลายมาจากเทียนเหวินกักพิดิบเอาไว้ภายในดังนั้นจึงไม่เป็นอันตรายชั่วคราวเซี่ยหยงจงมิกล้าละหลวมสั่งการคนที่เหลือยอดเขาสื่อเชิงเฝ้าหน้าต้นหลิวทุกต้นเอาไว้เพื่อปกป้องเหตุสุดวิสัยส่วนคนอื่นๆวิ่งตามคนส่วนใหญ่เบียงเรือนใหญ่สกุลเฉินเนื่องจากสถานการณ์คับขันโมรานจึงอุ้มร่างเย็นเฉียบของชูหวันหนิงวิ่งตามไปโดยไม่เวลาให้คิดมาก เมื่อกลุ่มคนรุดไปถึงหลิวโบราณกักตัวลั่วเซียนเซียนเอาไว้แปรสภาพเป็นโลงศพนางนอนอยู่ภายในโลงหน้าตาประเดี๋ยวโกรธเกรี้ยวประเดี๋ยวเศร้าสร้อยประเดี๋ยวดุร้ายประเดี๋ยวเสียใจหน้าปากนางพ่นสลับสองเสียงไม่หยุดเดี๋ยวก็กรีดร้องบ้าคลั่งใหญ่ต้องขวางข้าพวกเจ้าสมควรตายตายให้หมดเดี๋ยวก็อ่อนแอไร้ที่พึ่งพี่ชายพญายมเป็นท่านหรือผู้ที่มาคือท่านหรือข้าขอร้องท่านละช่วยข้าด้วยข้าไม่อยากทำร้ายคนขอร้องท่านละ น้ำเสียงทั้งสองดังสลับไปมาผ่านไปนานกว่าเสียงในโลงจะเงียบลง ยามนี้พลังวิญญาณของชูวันหนิงใกล้ถึงขีดจำกัดแล้วเกินกำลังที่จะต้านทานแต่ด้วยจิตใจที่มุ่งมั่นสุดท้ายจึงใช้นิ้วจี้ไปที่วางคิ้วของสตรีในโลงเจ้าคือผู้ใดดวงตาที่ปิดอยู่ของผีสาวลืมขึ้นช้าๆในตายังคงแดงก่ำหลีอุซินหลุดอุทานแย่แล้วกำลังพุ่งไปเอาชีวิตนางชูวันหนิงพลันชี้นิ้วกลางอากาศสายฟ้าผ่าลงขวางหน้าเขาไว้ชูวันหนิงท่านชูวันหนิงไม่สนใจเขาจ้องหญิงสาวบอบบางลุกขึ้นนั่งช้าๆในโลงผู้นั้นนางลืมตาสีแดงฉานดุจโลหิต ทว่าแววสังหารไม่เหลือให้เห็นอีกแล้วมีเพียงความงุนงงสับสนเอ่ยเสียงแผ่วว่าข้าน้อยลัวเซียนเซียนชูวันหนิงได้ยินคำตอบของนางในที่สุดก็คลายใจลงดวงตาหลุบลงวิญญาณสลายเลือนไปผ่านไปครู่หนึ่งบุรุษอ้อมแขนโมรานก็ขยับเล็กน้อยโมรานรีบวางเขาพิงข้างซ้ายคุกเข่าข้างหนึ่งให้อยู่ระดับเดียวกับเขาอาจารย์อาจารย์ท่านกลับมาแล้ว ในตาหงชูวันหนิงเลื่อนลอยมาจับสิ่งใดอยู่สักพักก่อนจะค่อยๆแจ่มชัดขึ้นมาเขามองโมรานเนื่องจากใช้พลังวิญญาณไปมากทั้งแก่นวิญญาณยังอ่อนแอด้วยเหตุนี้จึงดูค่อนข้างอิดโรยอย่างเห็นได้ชัดสีหน้าไม่ได้ดีขึ้นกว่าตอนถอดวิญญาณออกจากร่างยังคงซีดเผือดอยู่เช่นเดิม ชูวันหนิงตอบสนองพิงร่างอยู่ที่เดิมครู่หนึ่งก่อนจะค่อยๆพยุงตัวกับสาวลุกขึ้นเขาค่อยๆเดินไปหยุดอยู่เบื้องหน้าหลัวเซียนเซียนลุบตาลงมองนางหลัวเซียนเซียนอ้าปากเล็กน้อยมองเขาอย่างตกตะลึงพี่ชายพยายมเหตุใดข้าจึงอยู่ที่นี่เกิดอะไรขึ้นหรืออย่าเพิ่งถามอะไรแม้ชูวันหนิงจะอ่อนกำลังอยู่บ้างแต่ว่าแววตายังคมปราบเจิดจ้าเขาถามเข้าประเด็นบอกข้าคนที่สร้างร่างนี้ให้เจ้าคือใครเรื่องนี้เกี่ยวพันถึงเรื่องสำคัญเจ้ายังจำได้หรือไม่ ข้าชูวันหนิงรอคอยเล็บจิกแน่นบนเสาหินจนแทบหักด้วยความเครียดขมึงไม่ค่อยชัดเจนนักแต่ยังคลับคล้ายคลับคลาอยู่บ้างลั่วสิเทียนพึมพำเป็นบุรุษเขาเป็นบุรุษ เสี่ยเหมิงซึ่งอยู่ข้างๆร้อนใจคิดดูดีๆสิหลัวเซียนเซียพยายามเค้นความทรงจำตอนนั้นข้าอยู่ในสภาพมึนงงมองเห็นใบหน้าเขาไม่ชัดแต่ข้าได้ยินเสียงเขาคล้ายติดสำเนียงทางเหนือเล็กน้อยเหมือนกับ นางพรานอุทานสีหน้าหวาดว่าข้านึกออกแล้วเป็นเขาส้มขโมยส้มส้มอะไรขโมยส้มอะไรพูดจาเลอะเลือนเสี่ยเหมิงบ่นพึมพำแต่ชูวันหนิงเข้าใจทันทีที่นางพูดคือคนบ้าที่โค่นต้นส้มที่นางเจอในวัยเยาว์ผู้นั้นหลินอีมีบุรุษอายุ40หัวใจก็ตายแล้วเป็นใคร หลินอีหรือว่าเป็นเจ้าสำนักหรูเฟิงหรือว่าเป็น ทว่ายามนี้เองพลันเกิดเสียงฟ้าคำรามกลางอากาศคนหมากจนหลง ปลาทอด ปลาสดมาแล้วครับ <laughs> รถขายปลาสด โอ้ยหลินอีมีบุรุษอายุ20หัวใจก็ตายแล้วเป็นใครกันหรือหลินอีหรือว่าเป็นซ้ำเจ้าสำนักหรูเฟิงเป็นทว่ายามนี้เองพลันเกิดเสียงฟ้าคำรามกลางอากาศกลหมากจนหลงที่ปกคลุมเหนือตำบลชายเตี้ยเปล่งประกายสีแดงเจิดจ้าแย่แล้วเสียจงยงตะโกนทันทีเฝ้าลงเหมือนมนุษย์ข้างกายให้ดีคนที่วางหมากคนผู้นั้นคงรู้ตัวและกำลังจะเคลื่อนไหวเศษหินดินทรายปลิวว่อนฝุ่นควันคุ้งตลบทั่วทั้งตำบลไฉเตี๋ยทันทีเหล่าผู้ฝึกบำเพ็ญตั้งกระบวนรับศึกหลังชนกันขวางกระบี่ยาวไว้เบื้องหน้า ชูวันหนิงเอ่ยกระลั่วซินเซียนด้วยสีหน้ามนถ้ามันลุกขึ้นลุกขึ้นเถอะในร่างเจ้ามีหมากขาวที่คนวันนั้นทิ้งไว้อย่าให้เขาควบคุมอีกข้าจะขับออกให้เจ้าหลังจากมังขาวหลุดออกแล้วเจ้าจะจากไปทันทีเข้าสู่วิถีเวียนว่ายตายเกิดที่ปรโลกมิอาจอยู่บนโลกมนุษย์อีกเขาว่าพรางผนึกรวมลำแสงกลางฝ่ามือฟาดฝ่าอากาศสายหน้าอกของหลัวเซียนเซียนฟับ ทว่าบริเวณที่พลังวิญญาณทะลวงผ่านกลับไม่ได้สัมผัสถึงพลังของหมากขาวจากกลหมากจนหลงชูวันหญิงพลันสถานความเย็นเยียบผุดขึ้นจับหัวใจเพียงชั่วประกายหินไฟสัญชาตญาณรับรู้ถึงอันตรายคาริบเอ่ยกระลั่วเซียนเซียนไปเร็วไม่ทันแล้วอ้าย ได้เสียงเกียงกีรี กรีดร้องแหลมได้ยินเสียงกรีดร้องแหลมใจกลางกลหมากจนหลงบนท้องฟ้าประกายโลหิตพุ่งลงมาฟาดบนร่างทำจากหลิวของลั่วเซียนเซียนราวกับอัศนีบาตเปรี้ยงประกายไฟแรบแปรบปราดทั่วท้องฟ้าลั่วเซียนเซียนร่างของหญิงสาวบิดเบี้ยวผิดรูปอย่างรวดเร็วกลางทะเลเพลิงจากนั้นก็เลือนสลายดวงวิญญาณคนงามลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าปะปนกับควันหนาเหม็นไหม้ที่กำลังพวยพุ่งวิญญาณล่องลอยไปกับควันควันกับวิญญาณผสานรวมกันตำแหน่งหลัวเซียนเซียนเคยยืนอยู่พลันกดค่ายกลระเบิดประกายสีเขียวพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าแก่นวิญญาณธาตุไม้หรือชูวันหญิงหน้าเผือดสีในทันทีแววตาดุร้ายอย่างยิ่งข้าคาดผิดแล้ว ยามที่ลั่วเซียนเซียนมีชีวิตอยู่ คงเป็นคนที่มีพลังวิญญาณธาตุไม้สูงอย่างยิ่งผู้บงการเบื้องหลังผู้นั้นไม่ได้ใช้ทองไฟน้ำดินมาเสริมกับใจสินหลิวที่เป็นธาตุไม้ แต่รอพลังอาฆาตประสานรวมกับสายฟ้าผ่าสายร่างหลัวเซียนเซียนทำให้วิญญาณอาฆาตของนางกลายเป็นแหล่งกำเนิดชีวิตที่ให้ใจสิ้นหลิวชั่วคราวดินน้ำลมไฟครบถ้วนทั้งห้าวิญญาณ แล้วก็ทอง ดินไม่ใช่ทองไม้น้ำไฟดินไม่ใช่ทองไม้น้ำไฟดินขาดลมเนาะถ้าเมืองไทยดินน้ำลมไฟครบถ้วนทั้งห้าวิญญาณไม่ว่าเขาจะทำอะไรเวลานี้ล้วนทำได้ทั้งสิ้นชูวันนินเงยหน้ามองท้องฟ้าทุกคนล้วนแหงนมองเบื้องบนใบไม้สั่นกรูเกลียวเงียบสงบจนน่าสะพรึงไปชั่วขณะจากนั้น จู่ๆแผ่นดินก็สั่นสะเทือนเหตุการณ์นี้แทบจะเหมือนกับเมืองโบราณหลินอาได้เคยเห็นในโลกมายาของแดนทานดอกท้อ ท้องฟ้าเหนือตำบลฉายเตี๋ยปริเป็นรอยแยกสีม่วงดำเข้มขนาดใหญ่คล้ายดวงเนตรปีศาจร้ายค่อยๆลืมตาขึ้นช้าๆกลืนกินพายุฝนขาวโลหิตความตายความเจ็บป่วยความโศกเศร้าแค้นเคืองนับไม่ถ้วน หลีอูซินชี้รอยแยกนั้นตะโกนเสียงลั่นนรกอเวจีนรกอเวจีแตกแตกแล้วท้องฟ้าเบื้องบนตำบลฉายเตี๋ยแตกแล้วประตูโลกพูดผีเปิดแล้ว